เผอิญว่าผมเนี่ยมาทำข่าวนะครับผมว่าที่มีเรื่องที่จะนัดเคลียร์ใจกันในวันนี้เนี่ย มันมี
ครับ
มันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับผมว่าแบบทำไมถึงมีมีศึกนัดเคลียร์ใจกันเกิดขึ้นเหตุเป็นเพราะอะไรเกิดขึ้นอะไรครับผม
ตาม ตามอีกะลีนั่งตรงข้ามเลยครับ
อ่าโอ้เออมันมันมันเป็นเป็นคำพูดที่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผมเอาเอาเอาเป็นน้องน้องน้องลูกหมวยคู่กรณีแล้วกันอ่าอ่าเป็นน้องลูกหมวยคู่กรณีกับ กับคุณโอปอนะครับผม
ต่อยกับผมไหม
คือแบบมัน
ไม่ใช่คนละคนคนละคน
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่อ๋อไม่ใช่โอปอเหรอ อ๋อโอปอนี่เป็นกรรมการใช่ไหม
ให้หนูค่ะ
อ๋อ
ไม่ค่ะในแก๊งในแก๊ง
อ๋อจะเป็นคนในแก๊งกับ
ต่อยกับผมไหม
กับกับน้องลูกหมวยนี่เหรอ
ค่ะ
มึงให้ไปเขาไปต่อยกับมึงยังไงเขาเป็นผู้หญิง อ๋อแล้วสรุป
ต่อยกับผมไหม
เอ่อใครแล้วสรุปใครกับใครเนี่ยสรุปใครกับใครเนี่ย
คือ
สองทุ่มค่ะสองทุ่มนี้
คุณยายลูก
อ๋อหมายถึงลูกลูกหมวยจะตบกับใครอะครับลูก
คุณลูกหมวยจะตบกับกระเทยแก่ค่ะเพราะว่าเขามาด่าพวกหนู
กับเธออ๋อ อ๋อ แล้วแล้วคุณโอปอนี่คือก็คืออยู่อยู่อยู่ฝั่งเดียวกับคุณลูกหมวยเนี่ยเหรอ
ลุงเอ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คืออันนี้อันนี้คือแก๊งอะไรเนี่ยชื่อแก๊งอะไรเนี่ย
นางฟ้าค่ะ
โอ้ยแก๊งนางฟ้า ชาลีแองเจิล
พี่เคยถามไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ไหมนางฟ้านางฟ้าสามคนชาลีแองเจิลเอ้ย
คุณการตั้งค่าได้กดติดตาม
ใช่ค่ะ
เจ๊นี่ถ่ายทำนะครับผมนี่เป็นการถ่ายคลิปไว้ก่อนเพื่อเป็นหลักฐาน โอ้ยอันนี้แฟนคลับของ
ใช่ค่ะ
นี่แฟนคลับของ
ค่ะ
โอ้โหของน้องลูกของน้องลูกหมวยคือคือตอนแรกจะอ่านน้องลูกไม้แหละแต่พอเห็นข้างหลังแล้วมันออกเสียงไม่ค่อยถูก ดูดิแฟนคลับขอขอถ่ายรูปน้องลูกน้องลูกหมวยเต็มไปหมดเลยครับผมนี่โอ้โหแฟนคลับแบบขับรถบีบแต่ไล่ตามเลยอ่ะโอ้โห
พี่เดี๋ยวมันเหมือนมันเหมือนอยู่มันมันเหมือนอยู่อินเดียค่ะพี่มันเหมือนอยู่อินเดีย
ดูดิโอ้โหน้องลูกหมวยนี่คือแบบหนุ่มๆตามจีบอยู่นะครับผมโอ้โหเยอะมากๆอ่ะนี่ขนาดแบบหนีไปไหนนี่แบบหนีไม่หลุดจริงๆอ่ะดูดิ
คือ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะพูดอะไรให้ฟัง
เจ๊ ด อ่าอ่าอ่า
หนูชอบพี่แบล็คมากเลยค่ะ
คือ อีกระเทยอะอีกระเทยแก่ใช่ไหม
อ่า
มันทักมาด่ามันทักมาด่ายายลูกหมวยค่ะ
อ่า
มันบอกว่ามันนัดตบ
โอ้โหแล้วน้องลูกหมวยรู้สึกไงไม่ยอมเพื่อนๆก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ใช่ค่ะน้องลูกหมวยไม่ยอมค่ะหนูก็ไม่ยอมค่ะหนูจะตบมันหนูจะด่ามันแรงๆเลยค่ะ
โอ้โห ศึกใหญ่นะครับผม
พี่ระวังพี่ไลฟ์บินนะคะถ้าพี่ไลฟ์อยู่
<laughs> เอออ่าอ่าอ่าอาจจะต้องปิดเสียงนะครับผม <laughs> อาจจะ อาจจะต้องมีการปิดเสียงกันก่อน
มาละนะไปเล่นบอลมา
โอ้โห น่ากลัวจริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าใครที่ติดตามคู่นี้อยู่นะครับผม
ผมไปถามมันนิดเดียวมันเปิดศึกกับผม
แก๊งใหญ่เลยเหรอโอปอ
มันมาเป็นแก๊งเลยนะคะพี่
ชื่อชื่อชื่อโอปอถูกไหมเนี่ยผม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 เรียกถูกหรือเปล่าโอปอลโอปอล
ใช่ค่ะ ถูกค่ะถูกถูก
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
แล้วแล้วตอนนี้มีคนดูไลฟ์เยอะไหมคะ
ไม่มีค่ะลูกไม่มีใครดูเลยค่ะ พอดีว่าไลฟ์ดูคนเดียวค่ะไลฟ์ไลฟ์เก็บไว้ดูคนเดียวค่ะลูก ก็เอาเป็นว่าลุงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกๆนะครับผมได้ อ่าแย่งชิง ศึกนี้มาให้เป็นชัยชนะเป็นของลูกนะ คืออ่าน้าก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ขอ
ค่ะ
แอดอาคีทาว
ให้ชนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนูไหว้เฮ้ยโหหนูไหว้อันนี้เกิดสมัยอเจ้าหรือเปล่าเนี่ยหนูไหว้
นาโทษโทษมาไม่ทัน หก พี เอ็ม
โอ้ จี พี เอส อะไรวะเนี่ยนัดตบนิชาอ๋อนัดตบนิชาเหรอ
เขาไล่
อ๋อคือเขานัดตบนิชาเหรออ๋อไอ ไอบาซ่ารู้เรื่องเหรอทำไมมึงรู้เรื่องกับเขาอ่ะมึงเป็นผัวใครเนี่ย
หน้าแบ็คหน้าแบ็คค่ะ ไปกดใจให้แบบแก๊งหนูด้วยนะคะ ชื่อ ติ๊กต็อก ชื่อว่ารูปหมวย
ลูกหมวยเหรอ
เห็นหรือยังคะ
ลูก
ช่วยนิชาครับ
ใช่ค่ะที่มันเป็นกะกระหึ่มกระหึ่มเต้นอยู่หน้าวัด
กระหลุ่มเต้นอยู่นะ <laughs> ช่องช่องชื่ออะไรนะขออีกรอบสิ
หยอกหยอก
ลูกหมวยลูกหมวย
ลูกหมวยอ๋อ อ๋ออ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้วได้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 
ไปไหน
น้าแบล็คต้องเอาไปประจานมันเลยนะคะ
อุ๊ยถึงถึงขั้นต้องประจานกันเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแชร์ให้เพื่อนๆมากดใจเลย
โอ้โห แม่
ไปไหน
ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กับคนดังนะครับผมแก๊งนางฟ้านะครับผมประจำบ้านนาทาว นี่คือเรียกได้ว่าผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในบ้านนาทาวแห่งนี้
ทีมรับสาย
ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอนะครับผม
ต่อยกับผมไหม
ก็ถ้าเกิดจะหาตัวเธอนี่หายากนะ
ใช่ค่ะตอนนี้เหลืออีกแค่ตอนนี้ตอนนี้แก๊งเรามีกี่คนคะจำไม่ได้
จำไม่ได้ด้วยในแก๊งมีกี่คน อ่า
หนึ่งยายลูกหมวยนะคะพี่สองแล้วก็
แกงเขามีกี่คนครับ
ยายพีพีสามแล้วก็ยายนุ่นสี่แล้วก็ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อ
ลุงลุง
อ๋อมียายนุ่นอีกคนนึงด้วยเอ๊ะชื่อคุ้นๆอย่างว่ายายนุ่นอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นคนชื่อหนุน
ใช่ค่ะ
โอ้โหแก๊งใหญ่นะครับผม ในบ้านนาทาวอิทธิพลมืดนะแก๊งนี้
ขอหนึ่งถึงหนึ่งกับหัวอาวุธประชิดไดุ้ไหม
ค้นๆนี่นะอะไร
ต่อยผมแพ้แน่
เคยเหมือนเคยเห็นที่ไหนน้องลูกหมวยแปดแปดแปดไหม
ลุงลุง
เคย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 มีเว็บอะไรไหม
ลุงลุง
เหมือนชื่อคุ้นๆนะน้องลูกหมวยแปดแปดแปดที่
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
แตกง่ายแล้วไม่จ่ายจริงอ่ะใช่ไหม
ต่อยผมแพ้แน่
คน คนนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ๋อแสดงว่าน้าน้าน่าจะเข้าใจคนผิดแหละน้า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 น่าจะจำผิด
ลุงลุง
สงสัยนะ
น้าคิดว่าน้า
ลุง
เคยลองปะเนี่ย
น้าน่าจะสับสน
ลุง
อ้าว เขากระทืบใครกันวะไม่ทันเลยมาไม่ทัน มาไม่ทันช็อตกระทืบกัน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็ดเก้ โหเป็นไรไหมครับ